ตอนที่ 31 เงาของราชาซอมบี้ หลังจากการพบกับเซียนและการวางแผนร่วมกันเพื่อค้นหาต้นตอของซอมบี้โลกที่เคยไร้ความหวัง ก็ค่อยๆเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นบ้างแม้ว่าความมืดยังคงปกคลุมอยู่ก็ตาม เช้าวันใหม่เริ่มต้นขึ้นท่ามกลางซากปรักหักพังและเสียงคำรามของซอมบี้ไกลๆนายเอก และพระเอกนั่งอยู่หน้าแคมป์ไฟท่ามกลางกลุ่มที่กำลังเตรียมตัวออกเดินทางอีกครั้งเซียนอยู่ใกล้ๆพร้อมกับแผนที่เก่าที่มีรอยขีดเขียนเต็มไปหมด ข้อมูลล่าสุดที่ผมได้มาราชาซอมบี้ตัวใหม่ อยู่ไม่ไกลจากที่นี่นักเซียนพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น มันถูกค้นพบในเขตเมืองเก่าที่ถูกทิ้งร้างมีคนพบว่ามันฆ่าซอมบี้ระดับสูงจำนวนมากอย่างรวดเร็วและควบคุมพวกมันเหมือนเป็นกองทัพของตัวเอง นั่นมันแปลว่าพระเอกขมวดคิ้ว ถ้ามันเป็นอย่างที่ว่า เรากำลังเผชิญหน้ากับภัยคุกคามครั้งใหญ่ที่สุดตั้งแต่โลกนี้ล่มสลาย ใช่และถ้าเรายังไม่หยุดมันได้ซอมบี้เหล่านี้ จะขยายอาณาเขตและไม่มีใครรอดเซียนเสริม นายเอกพยักหน้า เราต้องรวบรวมข้อมูลให้ได้มากที่สุด และวางแผนอย่างรอบคอบก่อนลงมือไม่อย่างนั้น เราจะตกอยู่ในอันตรายโดยไม่จำเป็น หลินฟงซึ่งเงียบมาตลอดตั้งแต่เข้าร่วมกลุ่มในครั้งนี้ก็พูดขึ้นอย่างมุ่งมั่น ผมจะช่วยสอดแนมพื้นที่และส่งข้อมูลกลับมาให้พวกคุณ ดีมาก เซียนชม ทุกคนต้องทำงานเป็นทีมและระมัดระวังมากที่สุด ตอนนี้เราไม่มีเวลาพอที่จะสูญเสียใคร หลังจากวางแผนเสร็จกลุ่มเริ่มเคลื่อนตัวเข้าสู่เขตเมืองเก่าความเงียบสงัดที่ปกคลุมอยู่รอบตัวทำให้บรรยากาศดูตึงเครียดขึ้นเป็นเท่าตัวทุกก้าวที่เดินไปเหมือนเสียงหัวใจเต้นหนักขึ้น พระเอกกุมมือของนายเอกเบาๆเพื่อส่งผ่านความมั่นใจ ไม่ว่าผลจะเป็นยังไงผมจะอยู่เคียงข้างนายเสมอ นายเอกมองตาพระเอกและตอบกลับด้วยรอยยิ้ม ผมก็เหมือนกันเราจะผ่านมันไปด้วยกัน เมื่อเข้าใกล้จุดที่คาดว่าเป็นที่อยู่ของราชาซอมบี้กลุ่มต้องเจอกับซอมบี้ระดับกลางและสูงที่จำนวนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นอย่างดุเดือด พระเอกเคลื่อนไหวว่องไวสังหารซอมบี้ด้วยความแม่นยำขณะที่นายเอกใช้ความสามารถทางการแพทย์ช่วยรักษาบาดแผลของทุกคนอย่างรวดเร็ว อย่าลืมตรวจแต้มในระบบบ่อยๆนะแต้มของพวกเราต้องเพียงพอสำหรับซื้ออุปกรณ์และยาเซียนเตือน ในระหว่างการต่อสู้เซียนใช้ระบบของเขาส่งข้อมูลตำแหน่งของราชาซอมบี้ที่แท้จริงมาให้กลุ่มอย่างต่อเนื่อง หลังจากผ่านการสู้รบที่เหนื่อยล้าพวกเขามาถึงอาคารสูงเก่าที่ซ่อนราชาซอมบี้อยู่ภายใน ที่นี่แหละเซียนกระซิบพวกเราต้องวางแผนเข้าตีอย่างระมัดระวังเพราะราชาซอมบี้มีพลังที่ไร้กาจมาก นายเอกและพระเอกพร้อมกับสมาชิกในกลุ่มเริ่มวางกับดักและวางแผนแบ่งทีมสำหรับการบุกเข้าไปในอาคาร ผมจะอยู่ข้างในกับพระเอกและดูแลการต่อสู้ นายเอกพูด ส่วนพวกคุณช่วยดูแลด้านหลังและหาทางหลบหนีฉุกเฉิน เมื่อทุกอย่างพร้อมการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของวันนั้น เริ่มต้นขึ้นท่ามกลางความตึงเครียดและเสียงคำรามของซอมบี้ที่ดังกึกก้องนายเอกและพระเอกก้าวเข้าไปยังอาคารเพื่อเผชิญหน้ากับราชาซอมบี้ ความมืดและกลิ่นเหม็นเน่าครอบคลุมทุกอนูแต่ความรักและความมุ่งมั่นของทั้งสองกลับเป็นแสงสว่างที่ไม่มีใครดับได้ พวกเขารู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของโลกทั้งใบ จบตอนที่ 31 ตอนที่ 32 การเผชิญหน้าครั้งแรกกับราชาซอมบี้ แสงสลัวในอาคารกับกระทบกับฝุ่นที่ลอยฟุ้งด้านในเต็มไปด้วยซากของเครื่องใช้ และเศษซากต่างๆ ที่ถูกทิ้งร้างความเงียบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนกลับกลายเป็นความตึงเครียดที่ทำให้ทุกคนรู้สึกได้ นายเอกและพระเอกเดินเข้ามาด้วยความระมัดระวังพวกเขารู้ดีว่า เวลานี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิตและอนาคต เราต้องหาให้เจอให้เร็วที่สุดแล้วจัดการมันก่อนที่มันจะได้ยึดพื้นที่มากกว่านี้ นายเอกกระซิบเสียงนิ่ง พร้อมแล้วนะ พระเอกตอบสายตาเปลี่ยนไปด้วยความมั่นใจ ทันใดนั้นเสียงคำรามหนักหน่วงก้องขึ้นจากชั้นบน พวกเขารู้ว่าราชาซอมบี้กำลังอยู่ใกล้แค่เอื้อม ระวังเสียงตะโกนเตือนขณะที่กลุ่มสมาชิกอื่นๆ ปักหลักคุมพื้นที่ด้านล่าง นายเอกกับพระเอกค่อยๆ ปีนขึ้นบันไดเก่าๆ ไปยังชั้นบนสุดทันใดนั้นเงาร่างใหญ่โตปรากฏขึ้นในมุมมืดราชาซอมบี้ที่มีรูปร่างสูงใหญ่กว่าใครท่าทางน่าเกรงขาม พร้อมแสงตาแดงฉานที่ส่องประกายอันตราย นี่แหละราชาซอมบี้ พระเอกพูดเบาๆ พร้อมจับมือของนายเอกแน่นขึ้น ราชาซอมบี้ส่งเสียงคำรามพร้อมเดินเข้าหาทั้งสองอย่างรวดเร็ว พระเอกตั้งท่าจะโจมตีทันที ในขณะที่นายเอกก็พร้อมจะช่วยเหลือด้วยยาและกลยุทธ์ที่วางไว้ การต่อสู้ครั้งนี้เป็นดูเดือดที่สุด พระเอกต้องใช้ทั้งพลังและความรวดเร็วเพื่อหลบหลีก และโจมตีราชาซอมบี้ส่วนนายเอกคอยดูแลบาดแผลและหาทางสนับสนุนจากระยะไกล อย่าให้มันจับเราได้เด็ดขาด นายเอกตะโกน ในขณะนั้นราชาซอมบี้ได้ปล่อยเสียงคำรามอันทรงพลังทำให้ซอมบี้ระดับกลาง และสูงจำนวนมากที่อยู่ในบริเวณนั้นวิ่งเข้ามาร่วมการต่อสู้โดยอัตโนมัติ เราต้องจัดการพวกมันก่อน พระเอกตัดสินใจและใช้ทักษะการต่อสู้ของเขาอย่างเต็มที่ขณะที่นายเอกใช้ระบบเรียกอุปกรณ์และยาช่วยเสริมกำลังให้พระเอก แต้มในระบบลดลงอย่างรวดเร็วจากการใช้ยาและอาวุธแต่ทั้งคู่ไม่ยอมแพ้เพราะรู้ดีว่านี่คือการต่อสู้เพื่ออนาคต หลังจากการต่อสู้ที่ยาวนานและเหน็ดเหนื่อยราชาซอมบี้เริ่มเสียท่าพระเอกโจมตีด้วยแรงสุดท้าย จนราชาซอมบี้ล้มลงแต่ยังไม่ตาย นี่มันแค่การเริ่มต้นเท่านั้น เซียนที่อยู่ด้านล่างพูดอย่างกังวลราชาซอมบี้ตัวนี้อาจเป็นเพียงหัวหน้าฝูง ยังมีราชาที่ใหญ่กว่าและอันตรายกว่านี้อีก นายเอกมองพระเอกที่เหนื่อยล้าร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลแต่ยังคงยิ้มให้เขาได้เราจะต้องแข็งแกร่งกว่านี้เพื่อปกป้องโลกใบนี้และคนที่เรารัก พระเอกจับมือเขาแน่น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมจะอยู่ข้างนายเสมอ ทั้งคู่ยืนหยัดเคียงข้างกันท่ามกลางความมืดมิดแต่เต็มไปด้วยความหวังและความรักที่ไม่เคยลดลง จบตอนที่ 32 ตอนที่ 33 แผนลับและการรวบรวมพลัง หลังจากการต่อสู้กับราชาซอมบี้นายเอกและพระเอกกลับมารวมตัวกับสมาชิก ในกลุ่มในที่ปลอดภัยทุกคนต่างมีบาดแผลและความเหนื่อยล้าแต่หัวใจยังเต็มไปด้วยความหวัง เราต้องวางแผนให้รอบคอบมากขึ้น นายเอกพูดขึ้นเสียงเข้มราชาซอมบี้ตัวนั้น ไม่ได้มาเล่นๆและพวกมันยังมีราชาที่ใหญ่กว่ารออยู่ พระเอกพยักหน้า ผมจะไปหาอาวุธและยาเพิ่มเติมจากระบบ ส่วนพวกคุณช่วยกันหาแหล่งที่ซ่อนพรรคพวกที่เราตามหาอยู่ ในขณะเดียวกันนายเอกเริ่มวิเคราะห์ข้อมูลจากระบบเพื่อหาจุดอ่อนของซอมบี้และวางกลยุทธ์ใหม่ระบบบอกว่า ซอมบี้ระดับธรรมดาและระดับกลางจะอ่อนแอต่ออาวุธประเภทไฟและแรงกระแทกสูง ราชาซอมบี้และราชินีมีจุดอ่อนที่บริเวณหัวใจที่ถูกเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรม จึงต้องโจมตีด้วยอาวุธพิเศษที่มีในระบบเท่านั้น เราต้องหาอาวุธพิเศษพวกนี้ให้ได้โดยเร็ว นายเอกพูด หลังจากหารือกันทีมงานได้แยกย้ายกันไปทำภารกิจเพื่อเพิ่มแต้มในระบบ โดยเฉพาะพระเอกที่ออกไปล่าซอมบี้ระดับสูงเพื่อปั๊มแต้ม ให้เพียงพอสำหรับซื้ออาวุธและยา ระหว่างที่พระเอกออกล่านายเอกใช้เวลาที่เหลือดูแลทุกคน และวางแผนการฝึกซ้อม เพื่อเตรียมรับมือกับภัยคุกคามที่จะมาถึง เราอาจจะไม่รอดถ้าไม่มีการร่วมมือกัน นายเอกกล่าว ทุกคนต้องช่วยกันให้เต็มที่ ในช่วงเวลานั้นเองนายเอกได้รับข้อความจากระบบแจ้งเตือนภารกิจพิเศษ ที่ให้รางวัลแต้มสูงหากสำเร็จภายในเวลาที่กำหนด นี่อาจจะเป็นโอกาสของเรา นายเอกคิดแต่ก็เสี่ยงมาก ด้วยความตั้งใจแน่วแน่ทั้งสองจึงเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ครั้งใหม่ ที่อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิตพวกเขาและโลกนี้ จบตอนที่ 33 ตอนที่ 34 ภารกิจเสี่ยงตายและความหวัง หลังจากได้รับแจ้งภารกิจพิเศษจากระบบนายเอก และพระเอกรู้ดีว่านี่อาจเป็นโอกาสทองที่จะเพิ่มแต้มจำนวนมาก แต่ภารกิจนี้เต็มไปด้วยอันตรายที่ไม่เคยเจอมาก่อน ภารกิจคือการบุกเข้าไปในเขตซอมบี้ระดับราชา ซึ่งมีอันตรายสูงสุด ระบบแจ้งด้วยเสียงเย็นชา ถ้าผู้เล่นสำเร็จ จะได้รับแต้ม 50,000 แต้มทันที พระเอกมองหน้านายเอกอย่างจริงจัง นายเอกเราต้องไปด้วยกัน แน่นอน นายเอกตอบ แต่เราต้องวางแผนอย่างละเอียดเพื่อให้รอดกลับมาให้ได้ ทั้งสองเริ่มเตรียมอาวุธและยาพร้อมทั้งตรวจสอบระบบอย่างละเอียด นายเอกเลือกใช้ยาที่ช่วยเพิ่มพลังและฟื้นฟูอย่างรวดเร็ว ส่วนพระเอกเลือกอาวุธที่มีความแรงสูงที่สุดที่มีในระบบ เมื่อทุกอย่างพร้อมพวกเขาก็เดินทางเข้าสู่เขตซอมบี้ระดับราชาด้วยความระมัดระวังอย่างสูงสุด ในระหว่างทางซอมบี้ระดับกลางและระดับสูงต่างตามมาเป็นฝูงพวกเขาต้องใช้ความสามารถและความสามัคคีในการสู้รบอย่างไม่ลดละพระเอกเป็นผู้ลุยนำและสังหารซอมบี้จำนวนมากขณะที่นายเอกคอยดูแลรักษาและสนับสนุนด้วยการใช้ทักษะแพทย์อย่างเต็มที่ ระวัง นายเอกตะโกนเมื่อเห็นซอมบี้ราชินีตัวหนึ่งพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว พระเอกตอบโต้ทันทีด้วยอาวุธหนักยิงจนซอมบี้ราชินีล้มลงแต่ก็ทิ้งร่องรอยบาดแผลลึกให้พระเอกเองด้วย พวกเขายังคงเดินหน้าต่อไปจนถึงใจกลางเขตซอมบี้ระดับราชาที่ซึ่งราชาซอมบี้ตัวใหญ่ที่สุดคอยเฝ้าปกป้อง นี่แหละจุดหมายของเรา นายเอกพูดเสียงเบาแต่หนักแน่น การต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นพระเอกและนายเอกต้องใช้ทั้งสติความสามารถและอาวุธพิเศษที่มีเพื่อโค่นราชาซอมบี้ให้ได้ ความลำบากและความเหนื่อยล้าถูกกลบด้วยความหวังที่พวกเขามีให้กันและกัน ในที่สุดหลังจากการต่อสู้ที่ดุเดือดราชาซอมบี้ถูกทำลาย และระบบก็ประกาศว่าภารกิจสำเร็จ รับรางวัล 50,000 แต้ม พระเอกและนายเอกถอนหายใจด้วยความโล่งอกแต่ก็รู้ว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ยาวไกล เราต้องกลับไปเตรียมตัวสำหรับสิ่งที่ใหญ่กว่านี้นายเอกกล่าว ใช่และครั้งนี้เราจะไม่ยอมแพ้ พระเอกตอบพร้อมรอยยิ้ม จบตอนที่ 34 ตอนที่ 35 จุดจบของซีซั่นแรกและการเริ่มต้นใหม่ หลังจากชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่เหนือราชาซอมบี้นายเอก และพระเอกกลับมายังฐานที่ปลอดภัยแต่ว่า บรรยากาศไม่ได้สงบอย่างที่คิด แต้มที่เราได้มา มันทำให้ระบบส่งสัญญาณเตือนภัยบางอย่าง นายเอกพูดเสียงหนัก พระเอกขมวดคิ้ว หมายความว่ายังมีภัยใหญ่กว่านี้ ใช่ระบบบอกว่ามีจุดเปลี่ยนที่กำลังจะมาถึงโลกนี้จะมีเหตุการณ์ครั้งใหญ่ ที่อาจเปลี่ยนชะตากรรมของมนุษย์ทั้งมวล นายเอกอธิบาย ทั้งคู่รู้ดีว่าภารกิจที่เพิ่งผ่านมายังไม่ใช่จุดสิ้นสุดแต่เป็นเพียงบททดสอบที่หนักกว่าเดิมกำลังรออยู่ เราต้องเตรียมตัวให้พร้อม พระเอกกล่าว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันจะอยู่ข้างนายเอกเสมอ นายเอกยิ้มบางๆ และฉันก็จะปกป้องนายเอกเหมือนกัน ในช่วงเวลาสุดท้ายของซีซั่นนี้ระบบแจ้งเตือนภารกิจใหม่ ที่จะเริ่มขึ้น พร้อมกับภาพร่างของกลุ่มคนลึกลับที่ดูเหมือน จะเป็นกุญแจสำคัญในสงครามซอมบี้ครั้งต่อไป นี่คือจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ที่แท้จริง นายเอกกล่าวอย่างแน่วแน่ และเราจะไม่ยอมแพ้ พระเอกเสริม ด้วยความหวังความรักและความมุ่งมั่น พวกเขาก้าวสู่บทใหม่ของชีวิตในโลกซอมบี้นี้ จบซีซั่น1ของนิยายวายโลกซอมบี้ก็มีรักได้ครับ